ท่านสุภาพบุรุษและสตรี เกม iDentity V วันนี้ภูมิใจนำเสนอ สกินใหม่ล่าสุดของอัศวินที่มีชื่อว่าพ่อค้าศิลปะ ตัวละครที่มีความร่ำรวยและหน้าตาอันหล่อเหลา ว่าแต่ว่าเสียงฉันเป็นอะไรนะเสียงฉันเหมือนสัปดาห์เดอยังไงก็ไม่รู้อะนะทุกคน เอาละฉันขอ reboot เสียงฉันกลับมาเป็นเหมือนเดิมก่อน กลับมา กลับมา เอาแล้วครับสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม iDentity V อีกแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการรีวิวสกินใหม่ล่าสุดของอัศวินที่มีชื่อว่า Art Dealer หรือว่าพ่อค้าศิลปะนั่นเอง ผมจะได้ให้ดูสัก สอง เกมครับ รูปเกมและสกินนี้จะมีความหล่อเท่ขนาดไหนเมื่ออยู่ในเกม เราไปดูกันเลยฮะ และในวันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกจะมาแนะนำกับ Richman Shop โน หนึ่ง เรื่องการเติมเกม เติมเกม iDentity V ในราคาถูกผ่อนได้มีเงินคืน กระดุมแดงเข้าไว เติมเกมผ่านเว็บรับ Richman Coin นำไปเป็นส่วนลดได้ หรืออยากผ่อนจ่ายก็ทำได้นานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น เอาละครับแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่คือสกินใหม่ล่าสุดครับ ของอัศวินที่มีชื่อว่า Art Dealer นั่นเองครับสำหรับใครที่อยากได้สกินนี้ต้องสุ่มในลูกแก้ว Conan Doyle นะหรือว่าโปรเจกต์ Sherlock Holmes นั่นเองครับ ตรงนี้เครื่องล็อก เกมนี้มี Mechanic Little Girl แล้วก็ Norton Campbell เหมือนจะเป็นแกะขาเป๋ คนเล่นแกะเป็นเนี่ยส่วนมากจะ step ดีนะ อืม เพราะว่าหาคนเล่นยากนะ เพราะว่าตัวมันเข้าถึงยากพอสมควร เดี๋ยวผมไปซับเพื่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปยี่สิบห้า เดี๋ยวเดินไล่ๆเลี่ยๆก่อน แล้วก็เดี๋ยวช่วยใบ skill ได้ ใบตีได้ ผมมาครับ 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 โอ้ ไฟวิวจ่ายแล้วนะ กดเครื่องเลย ล่อมัน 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 ประเด็นคือจะมาไหม อืม กรงนี่แบบชิดก้น ชิดก้น ชิดก้น ไม่ต้องเล่น โอ้ย ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น หมายถึงเราเนี่ยไม่ต้องเล่นแล้ว เฮ้ย เปลี่ยนเลยเหรอ เอาว่ะ ได้เวลาจุก เออ เออ หน้าที่ไปหนึ่งที หน้าที่ไปหนึ่งที เอาไง skill ไหมอ่า skill มาตีเปล่าอ่าตีมา เอาหวานเจี๊ยบ ผมมีที่เล่นนะ ไฟวิวก็ยังอยู่นะ กรงกรงกรงไฟวิวต้องมา ไฟวิวต้อง ไฟวิวต้องมาแล้วยังไงงงหรือเปล่าพี่ พี่งงหรือเปล่า ถ้าพี่ไม่งงผมงงแทน โอ้โห อะไรวะเนี่ย ไหลกงเกิน เข้ากรงด้วยความมั่วบอกเลย มาเด็กจะใบให้ ก็มาดีจะใบให้ skill โดนไปหนึ่งตีเราเบ้าตีเราเบ้า อะตีเราเบ้า ตีเราเบ้าล่ะ มาเด้ มาเด้ มาดิครับก็มาดิครับอุ้ยโดนหนึ่งที ก็มาดิครับก็มาดิครับ อีกหนึ่งดอกเราจะร่วง ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ไฟวิวใจไปแล้วด้วยโอ้ my god ขอไม้เออไม่รอด ไม่รอดไม่รอดไม่รอดเหลือสามเครื่อง เฮ้ยสองเครื่องแล้วสองเครื่องแล้ว มีสี่สิบหกกับห้าสิบ มาดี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  ได้จุกว่ะเกมแรกได้จุกว่ะทุกคน แล้วก็ระหว่างเล่นอย่าลืมดู movement ด้วยฮะจะได้ตัดสินใจว่าจะไปสุ่มดีหรือเปล่าหลายคนก็สุ่มได้ฟรีมานะ สำหรับ art dealer หรือพ่อค้าศิลปะฮะ มาเว้ย มาเว้ยเพื่อนเอาหน่อยโว้ยเพื่อนโดนขัง แต่เลยเฟสนะเพื่อนนะเออสวยแบบนี้สวยครับ ดึงมันไปหนึ่งทีแต่ไม่สัน ไฟวิวสามสิบวิ โอ้ยไม่ได้น่าจะล้ม น่าจะล้มไม่ได้ เครื่องน่าจะประมาณเก้าสิบ เก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบไม่ทัน เขาจับวางก่อนเดี๋ยวช่วยเราเราจุดได้เลย ช่วยเราแล้วอุ้ยตัวแรกเพิ่งมาเครื่องเตรียมอ่ะ มันเป็นแผนของเซอร์เครื่องไวผมบอกเลย ตีละเปล่า ตีละเปล่า เออสวยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนแม่งสุดยอดว่ะ เพื่อนแม่งสุดยอดว่ะทุกคน ตีเราก็ได้นะ เก็บไฟวิวไว้ก่อน บีบมันตีเราจะบีบมันตีตีดิจุดมา เออนั่นแหละสวย จะเอาไหม โอ้มันจะเอาต่อ ชิบหายฉายที่นี่ ชิหายฉายที่นี่ประตูโอ้ my god จะไม่เสร็จห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไฟวิว ไฟวิวมีไฟวิวมี ได้ไหมแมมปากจุกผมนี่แมมปากจุก ประตูเปิดแล้วส่วนกระแส อ่า ไม่รอด คนบางคนเกิดมาเพื่อตุยเอาเว้ย เพื่อนรอดสามเราก็วินอยู่ดีทุกคน โอ้ ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดสินะ โอเคเกมนี้ยังวินอยู่ เอาละครับเรากลับมายุ่งกันต่อกับเกมที่สองเสียงเป็นอะไรอีกแล้วนะ ต้นคลิปก็ collab cosplay เขาเรียกอะไรอะ คอสคอสเสียงแล้วลงไปทำไมขบอยขบอยลงไปทำไมลูกขบอยลงไปทำไมลูก ต้นคลิปก็ เลียนแบบเสียงพี่คิวไปทิ้งแล้ว นี่เสียงใครกับแม่โล ไปเว้ย ขอปั่นแบบชิวๆบ้างเกมเมื่อกี้นี่ไม่ได้กดเครื่องเลย โอ้โห ดูทรง ดูทรงแล้วจะมีคนแย่งเครื่องอีกแล้ว โอ้ my god ไปทุกคนเราเปิดเครื่องนี้แล้วกันนะมันค่อนข้างจะอันตรายนิดนึง แต่เรากดได้ จุ๊บปุ๊บ ไปสวย เอ่อไล่กับช่างเครื่องกลน่าจะเป็นบอลบอลไหม หรือไม่ก็กาลาเทีย สองตัวเมื่อกี้ไม่ได้มอง ระหว่างแรกก็ดู skin กันไปด้วยครับสีเขียวที่เขียวเขียวนะ เขียวแบบมรกตไม่รู้จะเขียวไปไหน จุ่มโอเค หกสิบแปด สามสิบหกแล้วเครื่องเราก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยกดไปยาวๆแต่ว่า skin นี้หลายคนเขาก็ค่อนข้างชอบนะเออ ให้บอลบอลเว้ย ผมเห็นรอยไฟ บอลบอล รถถังหัวกรวยกรวยนะกรวยหัวเป็นกรวยแหลมๆ แต่ว่าเพื่อนยื้อนานอยู่นะทำไปเล่นไป เพื่อนยื้อนานอยู่ อู้นักเต้น โดนทั้งระเบิดโดนทั้งมือ ว่าแต่ว่า เขาไม่คิดจะสนใจผู้ชายอย่างเราบ้างเลยเหรอ <laughs> เหมือนเขาจะไม่สนใจผู้ชายอย่างเรา นักเต้นหญิงน่าจะรอพับไม้ให้เพื่อนเมื่อกี้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแบบกัดฟันแล้ววันเต็ดออเดอร์ฉายที่เรา เยี่ยมเป็นเลย คาร์บอยน่าจะรอช่วยฮะโอ้คาร์บอยโดนเป็นหนึ่ง เข้าไปเนี่ยเอ้าคาร์บอยไม่ช่วยเหรอ ยังไงพ่อหนุ่ม โอ้ my god ผมนึกว่าเพื่อนจะเข้าไปช่วย แต่เขาก็อยู่ไม่น่าไกลนะ ไม่น่าจะไกลนะ ได้อยู่ได้อยู่ทันเฟสอยู่ ดึงโอ้โหแม่งสวยแล้วดึง ไปเพื่อนไป บอกอีกที ได้สวยไปเรามาโอ้ยตัวทอง พี่มีกดทองครับนน โอ้ย ขบอยดึงหน่อยขบอยดึงหน่อยได้เฟสได้เฟส ไปทุกคนกดเครื่องต่อ คาบอยรอซับอยู่ ช่างเครื่องกลฮิวเลือดโอ้ my god คาบอยร่วง ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเข้าได้อีกเฟสหนึ่งทุกคนหรือไม่ก็ให้เม็กเข้าก็ได้นะ เม็กเข้าได้เหมือนกันไม่รู้ว่าเม็กจะมีไทยหรือเปล่าไม่ได้มอง ไปเดี๋ยวเราไปช่วยแดนเซอร์กัน ช่วย เอ้าเดี๋ยวนะผมช่วยไม่ทันเฟสเหรอ ชิบหายแล้วเพื่อน โอ้ my god I'm so sorry ถ้าเกิดคุณกลับมาดู โอ้ผมช่วยไม่ทันเฟสเหรอผมนึกว่าผมดึงทันเฟสเมื่อกี้ ตอนเข้าดึงมันยังเห็นเส้นอยู่เลยนะ ตอนเข้าดึงผมยังเห็นเส้นอยู่เลยนะ my brain ใน brain my friend my friend ไม่ใช่ my brain โอ้มันจะขาดเครื่องหนึ่งอะสิ อาจจะต้องปักดาบนะรอบเนี้ย เมื่อกี้ที่ผมช่วยมือที่ผมไม่ยอมปักดาบเพราะผมกะช่วยเฟสสองด้วย สวย สวย ปักดาบไปดึงดอกไอ้น้อง เอาว่าเอาเราว่าเอาเราว่ารอบนี้ ฮันตู้ไม่สนใจเราเลย โอ้โห แล้วเครื่องโคตรไกล แต่ละเครื่องคือท่อยาวพระแม่ คือไกลมาก ฟ้าศูนย์เจ็ดอ่า อันนี้เฟสสองแน่นะ เมื่อกี้ดูเส้นดีๆแล้ว ไม่ใช่คนแรกมัน คนแรกมันไม่ทันเฟสได้ไงวะ หรอ มันไม่ทันเฟสจริงๆหรอ โอ้ แล้วแม็กกี้ยังไม่ได้เข้าเครื่อง คือยังไงก็คงจะต้องช่วยก่อน แล้วก็หวังว่าคาวบอยจะเอาตัวรอดจากการหนีจากเก้าอี้ได้นะ คือยังไงก็ต้องช่วย ถ้าเกิดไม่ช่วยเพื่อนก็ตุย แล้วโอกาสเก็บหนึ่งก็จะสูง ตีมา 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 ตี เออ ตีมา ตีมา เอาผมลืมปักดาบ เอาอีกแล้วไง ผมลืมอีกแล้วไง ทุกคน ผมไม่ค่อยได้เล่นตัวนี้อย่าว่าผมเลย ได้โปรด ผมรื้อกล่องแป๊บนึง โอ้ย เราลากมาตรงนี้อีก bro เฮ้ bro เฮ้ bro แต่เปิดกล่องเพื่อเดินมาทางนี้พอดี น่าจะเป็นจุดที่เขาเล่นได้ครับ อ่า ใต้ดินไม่มี สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอเค เดี๋ยวผมช่วยเพื่อน โอ้ เทเด อย่าลากมานะ ขอร้อง โอ้โห ขอร้องว่าอย่าลากมา แล้วผมโดนแค่ติ่งเดียว แล้วผมโดนแค่ติ่งเดียวเท่านั้น โอ้ my goodness เหมือนตอนแรก เขาไม่เห็นเราไหม คือเม็กเขาไม่เห็นเราเปล่า รอบเมื่อกี้ โอ้โห แล้วตรงนี้มันช่วยโคตรยาก เหลือหมวกแค่ใบเดียวเท่านั้น หมวกใบเดียวและหมวกใบสุดท้าย เขาถืออะไรในมือ ต้องรอดูว่าแม็กกี้จะช่วยเราได้หรือเปล่านะ คืออาจจะต้องรอแบบว่าเลยเฟสไปเลย เพื่อให้เครื่องมันเตรียม แล้วช่วยขึ้นมาก็จะเป็นการจุดสามได้ แล้วก็ยังมีโอกาสรอด รอดสองอาจจะสูง รอดสามจะน้อยหน่อย อยู่ที่ว่าเราจะเอาตัวรอดยังไง หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะต้องประมาณสักเจ็ดสิบห้า หลอดเราสักประมาณเจ็ดสิบห้าก็ต้องขยับได้แล้วนะ ถ้าไม่ขยับนี่คือตุยแน่ มาได้แล้ว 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 ถ้าไม่มาคือตุยแน่ๆอ๋อโอเค ดึงได้สวย
ไปครับไป รอจุดเครื่องอยู่ โอ้โหต้องจุดเลย ถ้าไม่จุดที่ผมตุยแน่โอเคสวย ผมไม่น่าไปรีบใช้หมวกว่ะถ้าเกิดแบบมีหมวกน่าจะพอยื้อได้อยู่ โลกอ่ะเกมนี้โลกอ่ะทุกคนเกมนี้ผมโลกมาก เกมนี้ผมโลกมากเหลือไฟวิวอย่างเดียวบอกว่าข้างหน้าจะมีท่อแค่นั้น ถ้าไม่มีท่อนี่คือตุยแน่นอน ถ้าไม่มีท่อนี่ตุยแน่นอน เจ็บห้าสิบหน่วย มาครับมาครับ สวย โอ้ยหลบยากโว้ยระเบิด ไม่พับโดด โอ้ยไม่โดนอีกแล้ว ขอท่อ ไม่มีท่อด้วย คนบางคนเกิดมาเพื่อตุยทุกคน โอ้โหแล้วเขาเทผิดประตูแล้วผมจะโคบไม่เสร็จนะ อ๋อฮะ อ๋อฮะ เพื่อนออกไปแล้วเพื่อนไม่รอช่วยเราหน่อยเหรอ โอเคทุกคนนี่ก็จะเป็น skin ใหม่ครับพ่อค้าศิลปะนะ ของตัวอัศวินนะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลยนะแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาทุกคนไปแล้วจริงบ๊ายบายสวัสดีครับ